หลายคนคงกำลังมองหาที่กางเต็นท์ริมน้ำและมีต้นไม้ร่มรื่นในที่เดียวกัน แบบไม่ไกลกรุงเทพมากใช่ไหมคะ ทริปนี้ปินก็เลยจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดราชบุรี ลานกางเต็นท์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้ง บรรยากาศของลานโอบล้อมไปด้วยเทือกเขาตะนาวศรีติดชายแดนไทยพม่า ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ อากาศที่เย็นสบาย หญ้าสีเขียวๆ กับน้ำที่ใสไหลเย็นชื่นใจ จนไม่อยากกลับบ้านเลย กับลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่า Stream Camping เทือกเขาตะนาวศรี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกางเต็นท์กันที่สวนผึ้งนะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นบ้านของ FC ของเราเองนะคะ เราจะแอบเอาของมาให้เขากันเป็นการเซอร์ไพรส์ เอาให้ตั้งตัวกันไม่ทันเลยทีเดียว ไปไปไปรีบไป
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของเขาแล้วนะคะ
อ้าว พี่ถ่ายด้วยเหรอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีไม่ใส่ชุดนอนมานะครับ
กะว่าเออใส่ชุดนอนมาแน่นอนอะ
ใช่ ของเสร็จเรียบร้อยยัง
หน้ายังไม่ตื่นเลยอะ <laughs> ถ่ายใกล้ๆเลยหน้าไม่
เปลี่ยนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เปลี่ยนชุดนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับนี่คืออะไรเนี่ยกำลังไปไหนกันเนี่ย
ไปสวนผึ้งอะ
รอเล่นมารับเหรอ
ใช่
ไม่ว่างอ่ะดิวันนี้นัดสาวไว้
โอ้ยอะไรวะ
บนห้องไว้8 คน
8 คน
โอ้ยชอบแอบถ่ายอ่ะพี่กู
นี้เราก็เอาเสาตะเกียงมาให้พี่ดนทดลองใช้นะคะ
เสาตะเกียงนี้คือเราแอบซุ่มทำกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า EP นี้ออนไปแล้วมันจะขายหรือยัง ใช่ไหม EP นี้อาจจะออนปลายปีหรือปีหน้าใช่ไหมปี
ประมาณปีหน้า <laughs> ไม่ใช่ นานไป
เออ
เราเคยโดนแอบแปะสติกเกอร์ที่ท้ายรถของเราทีนี้เราจะมาเอาคืนบ้างนะคะ <laughs> ข้ามเลย เอาตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้เลยดีไหมหรือว่าตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน มันไม่สะอาดเลยถุยน้ำลายใส่ได้ไหม
มันจะดีเหรอ
ดีสวย
ดูดิสติกเกอร์ตัวเองยังไม่แปะเลยอ่ะ
ว้าว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
กลายเป็นรถหมีพาเพลินไปเลยอ่ะ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ยิงไม่ผิดตัวแล้ว
สวยมาก
เดี๋ยวคราวหลังไปเราเอาคันอื่นไปนะครับเราจะไม่เอาคันนี้ไปแล้ว
โอเค เรียบร้อยเราคือเรียบร้อยแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวก่อน FC นะครับ FC ขอบคุณสำหรับตะเกียงนะครับปลายปีนี้เจอกันเราไม่เห็นไหม
เรามาถึงราชบุรีกันแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยอะตอนแรกอะเราคิดว่าเราจะกินบางว่าขาหมู แล้วไปถึงหน้าร้านปุ๊บปิด นี่เราก็เลยมาแวะปั๊มนะคะ แล้วก็หาอะไรกินในปั๊มกัน นี่เนี่ยแหละอาหารตามสั่ง มาแนวของหนูมาแนว มะขามจี๊ดจ๊าด
เรามาแวะซื้อน้ำแข็งกัน เขามีของเยอะมากเลยนะ แก๊สกระป๋องก็มี เราเอาอันนี้ไปด้วย ทั้งหมด 494 บาท
ครับ
นี่น่าจะเป็นร้านที่มีของเยอะที่สุดในย่านนี้แล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผ่านมาไม่มีร้านขายของเลย แล้วก็หาซื้อน้ำแข็งยากมาก โชคดียังมีร้านนี้อยู่ทางเข้า Stream Camp เลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเดอะแคมป์ตะนาวศรี เดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้
ใช่
อ๋อ ร้อน สตาร์ทรถให้หน่อย
เอาได้ไงเราถ่ายอยู่เนี่ย
<laughs> สตาร์ทรถให้หน่อย เรารอดตายแล้วค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะมีร้านอาหารตามสั่งขายด้วย เป็นทางเข้าไปพอดีเลย และไม่ต้องทำเองเนาะ ประหยัดเวลาไป กินอะไรดีอ่ะ นี้ได้ของมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าด้านในมีร้านขายของอีก เดี๋ยวไปเอาข้าวกัน
เร็วๆเย็นแล้ว
โอ้ยอย่าเร่งนี่เร่งแล้วลน เดินทางกันต่อ อุ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ไปเดินทางกันต่อ Stream Camp ตะนาวศรี ถึงแล้วค่ะ ฝนตกต้อนรับเราเลยดูสิ ว้าว เฮ้ย อากาศดีมากเลยอะน้ำใสมากเลยนะ อยากกระโดดลงน้ำแล้วแต่ว่าต้องกางเต็นท์ก่อน วันนี้เรามี item ใหม่มาด้วยนะคะ ก็เอามาทดลองใช้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงได้เห็นว่าหมีพาเพลินเอาออกมาจำหน่าย แต่ตอนนี้ ขอทดลองใช้ก่อนนะ ถ้ามันดียังไง เดี๋ยวเราจะเอามาบอกต่อกันนะคะ ลมแรงมากเลย เฮ้ยเราจะเจอพายุหรือเปล่าเนี่ย ดูดิฟ้ามืดมาเลยอะ ดู tarp ดิ ดูลมพัด tarp ดิ มันจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเรารีบกางเต็นท์ดีกว่าเนาะ น่าจะตก อากาศ 27 องศา จะทุ่มนึงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย อันนี้เป็นเซ็ต prop ของเรานะคะปินชอบแบบนี้จังเลยอ่ะ มันแบบเบาๆ เรียบๆ แต่ดูมีอะไร เยอะสุดก็ไฟเนี่ยแหละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ดวง มีอีกนะแต่ยังติดไม่หมด <laughs> แต่กินข้าวก่อนแล้วค่อยถ่ายรูปต่อ มีเวลาถ่ายทั้งคืนน่ะ ตอนนี้เรากินข้าวกันท่ามกลางความมืดนะคะ เพราะว่าแมลงบุก ฝนมันตกไง ฝนมันตกไปแล้วเนี่ยแมงเม่าก็มา ดูดิว้ายว้ายเต็มเลย โอ๊ยโอ๊ย ต้องปิดไฟอ่ะ แล้วก็เอาไฟไปตั้งที่อื่น ว้าย น่ากลัวมาก โอ้ย สองทุ่มครึ่ง 24 องศา <laughs> เดี๋ยวจะเช็ดหน้าแล้วก็รีบไปอาบน้ำก่อนที่มันจะถึง 20 องศา แล้วก็จะรีบเข้านอนเลย เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้า เจอกับพี่หมีพรุ่งนี้เช้านะคะ เพราะว่าปิ้นคงตื่นสายกว่า ไป ราตรีสวัสดิ์นะคะ เป็นไงคะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ตกรูครับ
เดินไม่ดูเลย
ดูดิ
ตกไปลึกไหม
เนี่ยเกือบเข่าอ่ะ
นี่คือ
ดีไม่หัวทิ่มเดินไปเข้าห้องน้ำมา
รอยเปื้อนอ่ะ ขึ้นมาถึงนี่เลย แสดงว่าลงไปลึกนะเนี่ย ไหนพาไปดูรูหน่อย
ดูได้ไปดูดิ เดี๋ยวบอกพ่อเจ้าของร้านเลย
รูไม่ใหญ่ ไม่ลึก <laughs> ก็ตกไปไม่ลึกเท่าไหร่นี่
อันนี้ พี่เนี่ยเห็นไหมตอนแรกมันคงแบบว่าเนี่ยดูดิ มันคงมีรูอยู่แล้วอะแล้วเราลงไปอะลงไปครึ่งหน้าแข้งอะ
มันเป็นโพรงอะเมื่อกี้ <laughs> ดูดิค่ะ คนเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วตกรู
ฝนก็ตก
ฝนก็ตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด พอฝนหยุดปุ๊บมันก็จะเห็นดาวอ่ะ ดาวสวยมาก เยอะเลย แต่ตอนนี้ฝนตกอยู่
ไป
ขึ้นเต็นท์เราดีกว่า อุ้ยในกล้องมืดมืด
มืดนะเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มนะคะ ซึ่งจริงๆเราควรจะนอนได้แล้ว แต่ว่าว้ายมัน ลงไปอ่ะ พอเปิดเต็นท์ปุ๊บมันมีไอตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูมา
เอากล้องมา
นี่มันมีไอตัวนี้
อะไรปัดไหม
จะเอามันออกยังไงดีเนี่ย
ปัด
ไปไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้มันไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยแกแทนที่ฉันจะได้นอน มันจะกัดหนูไหมอ่ะ มีปะเนี่ยมันอยู่เนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี่ยเห็นมันไหม เห็นมันไหม
ไม่เห็นก็กล้องอยู่นั่นน่ะ
หนูจะทำยังไงดี
ก็เอาผ้าไงกางเกงไงทำเป็นถุงมืออ่ะ
ไม่กล้าจับอ่ะ
เร็วๆจะได้นอนเดี๋ยวตัวอื่นเข้าไปอีก
ไม่กล้าจับอ่ะ ออกไป ออกไป ว้า มันเดินแล้วมันเดินแล้ว อยากได้อะไรยาวๆอ่ะไม่อยากให้แบบมือเข้าไปใกล้ๆเลย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เข้าไปทำไมเนี่ย ว้าย มันเดินมันเดิน เธอเราเปิดประตูให้ตั้งกว้างเนี่ยกระโดดออกไปได้ไหม
ไม่ได้งัดมันอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ออกไป นี่มันไม่ใช่ที่ของเธอ
แล้วไปอยู่อย่างนั้นเหรอ
ฮะ
ไปอยู่ในซอกไหน
มันอยู่ตรงเนี้ย งั้นฉันจะเปิดตรงนี้ให้ แกออกไปนะ ออก ไป น้องมันจิ้มหัวมันอะเนี่ย เนี่ยเปิดให้หมดแล้วนะ ฮะ
อยู่ตาป่าเฮ้ย ที่รักเที่ยวไหม
ไม่ อย่าไปทางนั้น
ขึ้นไปใหม่นะให้รีบปิด
<laughs> กลัวแล้วไม่มีแล้วใช่ไหมไม่ต้องมาแล้วนะ
มันเล่นไฟไงรีบปิดเลย
ฝนตกทั้งวันเลยอ่ะนี่ตื่นมาเดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวมันก็หยุด ออกมาถ่ายก็ลำบากอันนี้นะคะตอนนี้เขากำลังกบหลุมที่เมื่อคืนพี่หมีเขาทำเอาไว้
ร่วงลงไป
<laughs> ร่วงตกโพรงนะเขาก็เลยเอาหินมากบให้ มันเป็นรูใหญ่มากเลยอ่ะ อยากไปถ่ายรูปตรงนู้นอะ สวย
Been through a lot of
มันเหมือนเป็นน้ำตกอะ
some things are not the same as they were a year ago.
น้ำตกสายไหม
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be
กำลังหุงข้าวอยู่ วันนี้เราว่าจะทำกับข้าวกันไวหน่อย
The past is where it stays, way back a year ago.
และนี่คือผลงานของเราค่ะ ผัดขี้เมา มันไม่ใช่ผัดฉ่า มันคือผัดขี้เมา ผัดมั่วๆ เป็นเครื่องผัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ร้อน ไม่ได้เป่าเลย อร่อยอ่ะ เอาข้าวมาตั้งเลย นี่ โอ้ลิ้นพองเลยอะเมื่อกี้ หุงข้าวสวยมาก ว้าว น่ากินมาก ไม่เค็มต้องเติมน้ำปลาหน่อย ตอนนี้คือมันดีจนอธิบายไม่ถูกเลยอะคือมันมีลม <laughs> ไม่นับพัดลมนะ พัดลมนี้เป็นเอามาเป่าแมงหวี่ แมงหวี่มันชอบตอมลูกตา แล้วที่รักคิดดูว่าตอนเนี้ย หนูพยายามจะลดอาหาร พยายามจะกินให้น้อย แล้วทำกับข้าวอร่อยอร่อยอย่างนี้มาทำไม ผิด ที่รักผิดเต็มๆเลย เพราะที่รักทำอร่อยหนูก็ต้องกินเยอะไง พอหนูกินเยอะหนูก็อ้วน แล้วที่รักก็บ่นว่าหนูอ้วน อากาศดีจนหนาวเลยอ่ะ เมื่อกี้ฝนมันตกตกตกหยุดหยุดนะแบบ พอเราเอาตะเกียงไปแขวนใช่ปะมันก็ตก แต่พอเก็บตะเกียงเข้ามาปุ๊บมันก็หยุด แล้วพอตะเกียงออกไปแขวนใหม่มันก็ตกอีก มันเป็นแบบเนี้ย
ทั้งวัน
<laughs> ทั้งวัน ตอนนี้เป็นเวลา6โมงจะทุ่มแล้วนะคะ อีก8นาทีก็ทุ่มหนึ่งแล้ว อากาศอยู่ที่ 25 องศา วันนี้คงต้องไปอาบน้ำไวหน่อยนะ เพราะว่า อากาศลงเร็วมาก หนาว ต้องเอาเสื้อมาใส่ไม่ไหวอะ
ตกใช่ไหม
ใช่ฝนตกหนาวเนี่ย เมื่อกี้ปิดไฟด้วยเพราะว่าแมงหวี่มันเยอะ ไม่ใช่แมงหวี่อะไรนะแมงเม่า เพราะฝนมันตกแมงเม่ามันก็เลยเยอะเราก็เลยต้องปิดไฟแต่ตอนนี้มันเริ่มหมดแล้ว ก็เลยเปิดไฟได้ วันนี้เข้าเต็นท์น่ะต้องดูดีๆนะ <laughs> เดี๋ยวเขียดเข้าเต็นท์อีก
ที่เขียดเขียดตะปาด
อ้าวแล้วมันไม่ใช่เขียดเหรอ
เขียดตะปาด
ตกลงมันเป็นเขียดไหมนั่นมันก็คือเขียดไง เขียดตะปาดก็คือเขียด ต้องดูดีๆก่อนเดี๋ยวมันเข้าเต็นท์อีกโอ้โหเมื่อวานนี่สยองเลย กว่าจะเขี่ยออกได้ตั้งนานเนี่ยคืนนี้มีอะไรอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วครับ
คงไม่มีแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็แค่นี้เลยละกันฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ อากาศดีมากบอกเลย ฝนตกอ่ะ มื้อเช้าของเราก็เสร็จแล้วนะคะทำกินกันง่ายๆ ฝีมือพี่หมี <laughs> แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก็จะไปอาบน้ำเก็บของแล้วก็ล้อหมุน
หมดเลยนะ
กินหมดเลยอ่ะฝนตกอีกแล้วอ่ะ
เก็บของกลับได้ปะเนี่ย
ต้องนอนต่ออีกคืนไหมเนี่ย ไม่ได้ เราเก็บเต็นท์กันเสร็จแล้วแหละ แล้วก็ปิ๊งก็เปลี่ยนชุดมาเป็นชุดนี้นะคะ รอที่จะเล่นน้ำ อยากแช่น้ำก่อนนะ เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้แช่น้ำเลยคนเยอะนะ แล้วน้ำเย็นมาก เมื่อกี้ไปล้างแขนมา ชื่นใจ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
ฮ เมื่อกี้ได้ลงไปเล่นน้ำมาด้วยแหละสดชื่นมากเลย ตอนนี้เราอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะบินแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วเหมือนกันพร้อมที่จะออก ไปต่อ เราไม่ได้กลับบ้านนะ เราไปต่อ และถ้าอยากดูว่าเราจะไปไหนอ่ะ อย่าลืมติดตามชม EP หน้านะคะ ใครสนใจอยากมาที่นี่นะ สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เพจของ Stream Camping เทือกเขาตะนาวศรีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย อยู่กับธรรมชาติจริงๆ แล้วที่เนี่ยคือร่มไม้เยอะมาก ถ้าใครที่อยากกางใต้ร่มไม้ก็ ยาวเลยค่ะ ลานด้านบนนะจะเป็นโซนที่มีต้นไม้เยอะ มีร่มไม้ให้เยอะ ส่วนลานริมน้ำก็จะเป็นที่โล่งๆ รถแคมป์คาร์สามารถลงไปจอดได้นะคะ ติดริมน้ำเหมือนเราเลย ใช่เหมือนที่เราจอดอยู่นั่น โอ้ยยังไม่อยากกลับเลยอะแต่ว่าเราจะไปกันต่อ เรามีวันที่ค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เราต้องทำตาม plan ของเรา โอเคสำหรับทริปนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมีพาเพลินด้วยนะคะ EP หน้าหมีพาเพลินจะไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับทริปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
As you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.